ปัญหาเกษตรกร ชาวสวน ชาวไร่ กับการใช้สารเคมี เมื่อถึงวันนี้ดูเหมือนว่าจะเป็นปัญหาซ้ำซาก ทั้งที่เราต่างทราบกันดีว่าสารเคมีเหล่านี้ส่งผลเสียต่อร่างกาย แต่ทำไมเกษตรกรวันนี้ยังคงใช้กัน
ไม่เห็นมีนะที่เขาไม่ใช้ไม่ฉีดยา ถ้าไม่ฉีดไม่ได้กินหรอ
ไม่มีทางเลือก ไม่มีใครอยากใช้ บางคนที่คิดว่าเออจะไม่ใช้ผลสุดท้ายมันก็แห้งตายเป็นฟางหมด
อย่างของเราไม่ใช้อยู่เจ้าเดียวเนี่ยคือไม่เกินสองอาทิตย์คือเราก็ไม่เหลือแล้วอย่างเงี้ยคือมันเหมือนกับมันมารุมที่เราทีเดียวเงี้ย
ความทุกข์ของชาวนาก็มีตอนที่ว่า ข้าวไม่ดีข้าวเป็นโรคพอได้ข้าวแล้วราคาถูกเงี้ย น่ะความทุกข์แน่
บ้านเราเป็นพื้นที่เกษตรกรรมเป็นส่วนใหญ่ เรามีพื้นที่เกษตรกรรมตั้งประมาณ สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะคะของทั้งประเทศ เราก็มีคนที่ประกอบอาชีพเกษตรกรเนี่ยประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเป็นคนส่วนใหญ่ของประเทศ เรามองว่าเขารับสัมผัสสารปราบศัตรูพืชนะคะ สารปราบศัตรูพืชพวกนี้เนี่ยมันจะรบกวนการทำงานของต่อมไร้ท่อ ก็จะส่งผลให้เพิ่มการเกิดโรค เช่น โรคเบาหวาน ความดันโลหิตสูง หลอดเลือด โรคหัวใจ
จากการศึกษาข้อมูลย้อนหลังไป สองถึงสาม ปี ทำให้ทีมวิจัยพบข้อมูลว่าจำนวนเกษตรกรที่เข้ารับการรักษาในโรงพยาบาล ซึ่งมีความสัมพันธ์สอดคล้องกับสารเคมีที่ใช้อย่างมีนัยยะ
ทาง เอ็น ไอ เอช เองเนี่ยค่ะประกาศต้องการให้มี GEO Health Hub Global Environmental and Occupational Health Hub นะคะหรือเขาเรียกย่อๆว่า GEO Health Hub ในหลายทวีปทั่วโลกนะคะก็เป็นที่มาที่ว่าเราก็เลยเลือกประเด็นเรื่อง Agricultural Health นะคะเป็นเรื่องที่เราคิดว่าน่าจะสามารถ represent ทางด้าน Southeast Asia ได้นะคะเราก็เลยสมัครโดยใช้ชื่อว่าเป็น Improving Agricultural Health in Southeast Asia นะคะ
และเพื่อให้ได้คำตอบชัดเจนมากยิ่งขึ้น จึงได้มีการรับอาสาสมัครเกษตรกร เพื่อเข้าร่วมกับงานวิจัย โดยเก็บข้อมูลจากการใช้สารเคมี และผลกระทบที่เกิดขึ้นต่อสุขภาพ โดยงานวิจัยชิ้นนี้จะแบ่งกลุ่มผู้ที่เข้าร่วมวิจัยออกเป็นสองกลุ่ม โดยเริ่มจากกลุ่มเกษตรกรที่ใช้สารเคมีโดยตรง และกลุ่มเกษตรกรที่มีภาวะเสี่ยงขณะตั้งครรภ์ซึ่งงานวิจัยชิ้นนี้ได้แบ่งพื้นที่การเก็บข้อมูลในหลายพื้นที่ เช่น จังหวัดนครสวรรค์ เก็บข้อมูลเกษตรกรที่ปลูกอ้อยเป็นหลัก จังหวัดพิษณุโลก เก็บข้อมูลเกษตรกรที่ปลูกข้าวเป็นหลัก และจังหวัดยโสธร เก็บข้อมูลเกษตรกรที่ปลูกพืชแบบไม่ใช้สารเคมี เพื่อเป็นการเปรียบเทียบ
ก็มีเกษตรกรทั้ง สาม พื้นที่เนี่ยยินดีเข้าร่วมโครงการ พอเรารีครูทเขาเข้าโครงการนะ เนื่องจากเราต้องการดูผลกระทบที่เกิดจากการใช้สารปราบศัตรูพืช เขาต้องบันทึกไดอารี่ให้เราอะค่ะ ไดอารี่นี้ก็คือว่าวันไหนเขาใช้สารอะไร เขามีผลกระทบยังไงบ้าง มีอาการอะไรบ้าง อย่างเงี้ยค่ะ เขาจะอยู่ในโครงการเรา สอง ปีนะคะ แล้วก็พอทุก แปด เดือนเนี่ยเราจะตรวจสุขภาพให้นะคะ
ข้อมูลที่ได้จากสมุดบันทึกและผลตรวจสุขภาพในแต่ละครั้ง จะเป็นหลักฐานสำคัญ ที่จะช่วยยืนยันถึงโทษของสารเคมีที่เกิดขึ้นต่อสุขภาพ ของเกษตรกรและคนในครอบครัว
ผลจากการศึกษาของโครงการนี้ค่ะ ก็เหมือนเป็นจุดเริ่มต้นให้เราเริ่มมองเห็นว่าเกษตรกรที่เขารับสัมผัสสารปราบศัตรูพืชเนี่ยค่ะ มันส่งผลกระทบถึงการพัฒนาการของเด็กนะคะ เรื่องความฉลาดทางสติปัญญา แล้วก็เรื่องการพัฒนาของกล้ามเนื้อนะคะ มัดเล็กมัดใหญ่ ซึ่งเมื่อเราพบว่ามันมีผลกระทบต่อเด็กเนี่ยนะคะ ก็เหมือนเป็นปัจจัยหนึ่งที่เรามองว่าเด็กก็คือคนที่จะขึ้นมาเป็นผู้ใหญ่ในอนาคต ถ้าเขาพัฒนาการไม่สมวัยเนี่ยก็เป็นสิ่งหนึ่งที่มองว่ารัฐบาลน่าจะให้ความสำคัญ คือถ้าเกิดเราวิเคราะห์หรือทำข้อมูลออกมาเนี่ยเราไม่ได้ใช้ประโยชน์แต่เฉพาะในประเทศเราเท่านั้น มันก็ยังจะเป็นภาพกว้างที่จะนำสิ่งที่เกิดขึ้นตรงนี้ไปใช้ในการแก้ปัญหาหรือไปผลักดันนโยบายในเรื่องของการออกกฎหมายเพื่อให้เกิดการคุ้มครอง เกษตรกร เพราะว่าประเทศไทยเราก็ประกาศอยู่เรื่อยๆนะคะ เราอยากจะเป็นครัวของโลก แต่ว่าในการที่เราจะเป็นครัวของโลกเนี่ยค่ะ สุขภาพแล้วก็ความปลอดภัยของผู้ผลิตนะคะ ที่เป็นเกษตรกรเนี่ย เราก็มองว่ามีความสำคัญอย่างมากนะคะ เราก็อยากให้เขานอกจากจะผลิตอาหารเพื่อเลี้ยงคนทั้งโลกแล้วเนี่ย เขาเองก็ได้รับการดูแล ได้รับการคุ้มครองสุขภาพอนามัยให้เหมือนกับกลุ่มอื่นๆในประเทศนะคะ
เชื่อว่างานวิจัยชิ้นนี้จะส่งผลให้เกิดความรู้ ความเข้าใจ ผลเสียที่เกิดขึ้นแก่เกษตรกร ที่กำลังจะใช้สารเคมี จากความรู้เท่าไม่ถึงการ เพราะนั่นหมายถึงสุขภาพของตัวคุณเองและคนในครอบครัวที่ต้องแลกมา